เป็นงานผ้าวนนะคะ อันนี้เย็บสำเร็จแล้วค่ะ เย็บเสร็จแล้วรอส่งอย่างเดียวค่ะ รอจำหน่ายอย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็คือเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เรียงเสร็จแล้วเราก็ต้องมัดไว้แบบนี้นะคะ มัดไว้แล้วก็เวลาเราเอาไปเย็บนะคะ เวลาเราเอาไปเย็บจะเย็บง่ายมากเลยนะคะ เราเอ่อเวลาเรายกเรา อ่ายก เอาไปเย็บอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ อย่างบ้านเรามีเด็กน้อยมีเอ่อ เนี่ยแหละค่ะ ก็ดีหลายๆอย่างนะคะ มัดไว้เวลาเราเย็บเสร็จแล้วเราก็มัดไว้แบบนี้ เป็นการ อ่า ทำให้ผ้าเราอะแน่นด้วยนะคะ ทำให้ผ้าเราแน่นแล้วก็เรียบ เรียบร้อยอะค่ะ เวลาเราเอาไปเย็บก็เย็บง่าย อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอ จำหน่ายอย่างเดียวจ้า แต่กว่าจะมาได้แบบนี้ก็ อ่า ใช้เวลาหลายขั้นตอนอยู่นะคะ ก่อนที่จะได้แบบสำเร็จรูปก็ต้องแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆเศษเล็กๆแบบนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นเศษ ไส้ผ้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เรา ซื้อแยกต่างหากจากชิ้นใหญ่ๆค่ะ จะอีกราคาหนึ่ง แบบนี้เขาเรียกไส้ผ้าวนนะคะ เราไว้ใส่ไส้ข้างในนะคะ แล้วเราก็เรียงหน้าปก อันนี้ก็เป็นหน้า เป็นหน้าชิ้นเล็กๆ ชิ้นไม่ อันนี้ก็ชิ้นไม่ถือว่าเล็กมากไม่ใหญ่มาก นี่คือเราคัดไว้แล้วนะคะ คัดแล้ว คัดไว้แล้ว แล้วก็ เราจะ ไอ้อะไรนะ เราจะต้อง เอาไปเรียงค่ะ เวลาเรานี่เราแยกไว้ก่อน เอ่อ เราเทออกมาจากถุงแล้วค่ะ เราก็แยกไว้ แยกไว้แล้วก็ เดี๋ยวเราก็เอาไปเรียงค่ะ ใส่หน้าผ้า เรียงโปะหน้าผ้าไปก่อน แล้วเราถึงจะมาใส่ เศษชิ้นเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ เป็นเศษผ้า ทำ สำหรับไว้ ไว้ไส้ข้างในนะคะ เวลาเราเรียง เราต้องใส่ด้วยนะคะแบบนี้ นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็มี ยังอยู่ในถุงนี้ก็มีค่ะ แบบนี้ค่ะ พอเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เรียงเสร็จแล้วเราก็เอามามัดไว้แบบนี้นะคะ มัดไว้แบบนี้ เวลาเราไปเย็บจะได้เย็บง่ายๆนะคะ แล้วก็ผ้าเราก็จะได้แน่น แล้วก็เรียบร้อยค่ะ ถ้าไม่มัดไว้แบบนี้มันจะระเกะระกะเนาะคะเนาะ แล้วก็เวลาเราตั้งไว้ เวลาเราตั้งไว้ก็จะไม่กลัวล้มนะคะ ล้มก็ไม่เป็นไร แบบนี้ค่ะ ล้มก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามัดไว้แล้วเนาะ ผ้าเราแน่นค่ะ อันนี้เทคนิคของการที่เราทำงานผ้าเนาะ งานผ้าวนก็จะได้แบบนี้แหละค่ะ ถ้าเรียงเสร็จแล้ว เรียงเสร็จแล้วเราก็เอามามัดไว้ มัดไว้แล้วก็เตรียมไปเย็บค่ะ สำหรับผ้าวนนี่ถ้าเราเรียงได้เยอะเราก็ได้เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเรียงไม่ได้เราก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรียงได้เยอะ เย็บได้เยอะ งานเราก็ได้เยอะนะคะ อันนี้เป็นงานของความขยันอดทนมุ่งมานะเนาะ แบบนี้นะคะ เทคนิค อ่า เทคนิคของการที่เราจะเอาผ้าไปเย็บ ผ้าวนเนี่ยเราจะเอาไปเย็บเนี่ย จะเย็บง่ายนะคะ จะแน่น ผ้าเราจะแน่นเนาะ เวลาเรามัดไว้แบบนี้ มัดไว้ก็จะแน่น แล้วก็เวลาล้ม หรือเวลา เวลาเรายกไปเย็บอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ง่ายนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เวลาเราทำเสร็จแล้วเรามัดไว้แบบนี้นะคะ เราเรียงเสร็จแล้วเรามัดไว้แบบนี้เลย ถ้าเราไม่มัดไว้ก็จะเวลาล้มนะคะ เราก็ต้องมาเรียงใหม่เนาะ แล้วก็ไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระเกะระกะเนาะ ส่วนนี้เป็นผ้าปึกนะคะ ปึกเล็ก ปึกรวมค่ะ เป็นผ้าปึกรวม เป็นผ้าปึกรวมนี่ แต่นี่ยังไม่ได้คัดนะคะ เนี่ยเราต้อง เราต้องคัดก่อนนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ยาวแบบนี้เราก็ต้องเอาไป เอ่อ ไปวัดบล็อกอีกนะคะ บล็อกเราคือ คือ แปดคูณแปด ถ้ายาวเนี่ย ถ้าสมมติของเราเป็นแค่ แปดคูณแปด เนี่ย เลยมาอย่างนี้เราก็ต้องตัดออกค่ะ แบบนี้ ถ้าเนี่ย บล็อกของเรา แปดคูณแปด แต่เนี่ย ตอนเนี้ยมันได้แค่สาม แปดนิ้วเนาะ นี่ได้แค่สามนิ้ว เราก็ต้องมาใส่อีก สาม หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามแผ่นถึงจะได้เต็มหน้าของ อ่า แปดคูณแปด งานของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ผ้าวนนะคะ ไส้ผ้าวนแต่ชิ้นเล็กๆนั่นแหละค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ชิ้นไม่ใหญ่ค่ะไม่ใหญ่ ทุกท่านต้องทำแบบนี้นะคะ เวลาเรามาเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เรียงเสร็จแล้วเราเรามามัดไว้แบบนี้นะคะ เรามามัดไว้แบบนี้เลยค่ะ เวลาเราเอาไปเย็บเย็บง่ายค่ะ แล้วก็ผ้าเราแน่นเป็นระเบียบด้วยค่ะ ไม่เกะไม่ละเกะละกะ เวลาเรายกไปเย็บเนี่ย อ่า เรายกไปเย็บก็จะไม่ต้องกลัวว่า จะร่วงจะหล่นนะคะ แต่แบบนี้นะคะดี ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่น้องเอามาแบ่งปันกัน เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียงไว้แล้ว มัดไว้แล้ว แล้วก็เตรียมตัวเตรียมเอาไปเย็บได้เลยค่ะ แบบนี้ก็คือเรียงเสร็จสำสำเร็จแล้วนะคะ เรียงแล้วก็มัดไว้แบบนี้ค่ะ ผ้าเราแน่น เวลาเอาไปเย็บจะเย็บง่ายจ้ะ มาต่อเลยค่ะ เวลาเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เรียงเสร็จแล้วเรามัดไว้แบบนี้เลยนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผ้าเราแน่น แล้วก็เวลาเราเอาไปเย็บอะเย็บง่ายค่ะ แล้วก็เป็นระเบียบนะคะ เป็นระเบียบแล้วก็ เอ่อ สะดวกต่อการขนย้ายนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ มานำมาแบ่งปันกันค่ะ สำหรับท่านที่ ทำผ้าวนแบบเดียวกัน หรือว่ากำลังจะอยากจะทำเนาะค่ะ ศึกษา ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ว่าเราทำได้ไหม เรามีความอดทนไหม อ่า เรามีเวลาไหม อย่างนี้นะคะ กว่าจะได้มาก็ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ละอย่าง แต่ว่า ก็เป็น หา หารายได้เล็กๆน้อยๆ เราทำน้อยเราก็ได้น้อย เราทำหลายเราก็ได้หลาย เราทำเยอะเราก็ได้เยอะ เราทำมากเราก็ได้มากจ้ะ ถ้าเรา มีแรงเรามีเวลา พอไหม เป็นนายตัวเองค่ะ ก็เราก็ต้องดูว่า เรา เรา เราถนัดไหม เราพอทำได้ไหม เราต้องลองก่อนนะคะ ต้องหา หา หาเอา ถ้าเกิดว่าเรา เรา เรายังไม่เคยเนาะ เราก็หาผ้าที่ ซื้อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อทีเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ หาทำทีเล็กๆน้อยๆ พอเราทำได้แล้วเราก็หาแหล่งทำไปเรื่อยๆนะคะ พอเราทำเป็นแล้วเราก็จะขยาย ขยายงานเราไปได้เรื่อยๆอะค่ะ จากแต่ก่อนหนูก็ไม่เป็นนะ แต่ก่อนหนูก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะ แต่มาตอนนี้ก็ทำได้จ้ะ หนูพอทำได้ ก็เลยได้ออกมาแนะนำพี่ๆทุกท่านว่างานผ้าวนมันเป็นงาน งานที่ อ่า ต้องอดทนนะคะ เป็นงานที่อดทน อันนี้ไม่ได้เอามาอวด ไม่ได้เอามาแบบมา เอามาอะไรนะ ไม่ได้เอามาเพื่อจะมา อ่า อะไรนะคะ ก็คือเอามาให้ดูว่าวิธีทำ แล้วก็ อันเนี้ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยค่ะ เวลาเราเรียงเสร็จเนี่ย เราเรียงเสร็จเรามามัดไว้แบบนี้นะคะ ผ้าเราจะได้แน่นค่ะ แล้วก็เวลาเราเอาไปเย็บก็ยก เวลาเรายกเราขนย้ายไปจะได้ขนย้ายง่ายๆค่ะ มัดไว้แบบนี้นะคะ วิธีเรียงผ้าก็เรียงไปทางแนวเดียวกันค่ะ จะได้เวลาเราเย็บ จะได้ไม่งงค่ะ ไส้ผ้าเราจะได้ไม่ ไม่แตก แล้วก็จะไม่ปริออก ต้องเรียงไปในทางเดียวกันนะคะ เวลาเราเย็บจะได้เย็บง่ายๆ ยิ่งถ้าทำครั้งแรก จะ จะเจอด่านท้อเลยค่ะ ถ้าเรา ไม่แบบว่า ใจไม่สู้จริงๆเนาะ แต่เนี่ยสู้จริงๆ สู้มากด้วยค่ะ หนูเนี่ย เพราะกว่าหนูจะ กว่าหนูจะมาทำได้ขนาดนี้ หนูก็ผ่านมาเยอะค่ะ เพราะเป็นงานที่ เป็นงาน ทำ ที่บ้านจริง แต่ว่า เราก็ลงทุนลงแรงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อุปกรณ์อะไรทุกอย่างเหมือนกับเราทำงาน เราทำ เราลงทุนนะคะ เหมือนเราลงทุน เหมือนเราลงทุนแล้วก็ ลงแรง ลงใจลงเวลาลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนกับคล้ายๆทำธุรกิจนะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ไม่เชิงว่าเป็นธุรกิจค่ะ เป็นหารายได้เสริมค่ะ เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ พอได้ค่าขนมนั่นนะคะ พอได้ค่าขนมเด็กๆ พอได้ค่าขนมลูกไปกินโรงเรียน พอได้ใช้จ่าย อันนี้ก็คืองานสำเร็จแล้วนะคะ มาให้ดูว่าอันนี้งานสำเร็จแล้ว แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี่ยค่ะ งานตัวนี้ยังยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ นี่เป็นเศษผ้าเล็กๆ เดี๋ยวเอามาให้ดู เป็นเศษเล็กๆนะคะ เป็นเศษเล็กๆ เดี๋ยวลองให้ดูเนี่ย เป็นเศษผ้า เป็นไส้ผ้าวนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไส้ผ้าเนี่ย ไส้ผ้าวนเนี่ย เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เอาไว้ใส่ ไว้ใส่ไส้ข้างในนะคะ เอาให้ดู นี่เป็นไส้ผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ เอาไว้ใส่ข้างในค่ะ เนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ล้วงมาให้ดู เจาะถุงซะงั้น ว่าแบบนี้เขาเรียกไส้ผ้าวนนะคะ อาจจะมีชิ้นเล็ก อาจจะมีชิ้นใหญ่แบบเป็นแผ่นแบบนี้หลงมาบ้างค่ะ แบบนี้เราก็ทำหน้าผ้าได้ค่ะ เป็นผ้ายืดคอตตอน ถ้าทำเป็นนะเนาะ ผ้าชิ้นแบบนี้ทำได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นผ้า เป็นผ้าชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็คือไว้ทำไส้ผ้าวน ไว้ใส่ไส้ในนะคะ เวลาเราเรียงหน้าผ้าหน้าแรกแล้ว หน้าล่างแล้วก็เราก็ใส่ไส้ แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวเย็บจ้า มัดไว้แบบนี้ละจ้ะ เวลาเราเอาไปเย็บเย็บง่ายค่ะ เวลาเราจะขึ้นเย็บ ผ้าเราจะได้ไม่ล้มค่ะ เวลาล้มก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามัดไว้แน่นๆอยู่แล้ว เวลาเราเอาไปเย็บก็เป็นผ้าที่แน่นแล้วนะคะ ผ้าแน่นก็เย็บง่ายค่ะ ไม่เหมือนเราเย็บ เราเย็บไปเรียงไปเรียงไปเย็บไปอย่างเงี้ย โอ้เย็บออกมาไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าผ้าเราไม่แน่นเนาะ อันนี้เรียงเสร็จแล้วนะคะ เรียงเสร็จแล้ว เก็บเข้ามาไว้ข้างจักรแล้วค่ะ ขนย้ายเข้ามาไว้ข้างจักร รอ รอเย็บค่ะ เพราะว่าเรียงได้เยอะแล้ว จะเย็บ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเริ่มทำ บางท่านก็เริ่มทำ อย่างเงี้ย บาง บางท่านก็คิดอยากทำ บางท่านก็ ทำมานานแล้วล่ะค่ะ ทำมานานหลายปี ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันให้สู้ ให้ทำให้ได้ค่ะ วิธีทำผ้าวนทำแบบไหนเนาะ หน้าผ้าแบบไหนที่เราจะทำได้ค่ะ หน้าผ้าแบบไหนเราจะ อ่า เอามาเรียงแล้วเวลาเรามาเย็บเราเย็บง่ายนะคะ แต่สำหรับหนูหนูก็ดูหน้าผ้าพอเราพอดูเป็นนะเนาะค่ะเนาะ พอดูเป็นพอแยกออกเนี้ย พอจะแยกได้ พอจะดูออกได้อย่างเงี้ยค่ะ ว่าหน้าผ้าแบบไหนงานแบบไหนเราจะมาทำอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนงาน ดี ไอ วาย เราเอามาเอามาประดิษฐ์นะเนาะ เอามาประยุกต์อย่างเงี้ยค่ะ ให้แปลงเป็นทรัพย์ได้ บางคนเขาอาจจะมองไม่เห็นค่าหรอกค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวหนูเองเนี่ย หนูมองเห็นค่าทุกชิ้นงานค่ะ มองเห็นค่ามองเป็นสินทรัพย์ทุกชิ้นงาน บางครั้งเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปแคร์คำคนพูดนะคะ สู้ๆกันนะคะพี่ๆ เอฟ ซี สู้ๆนะคะ สู้ๆพี่ๆที่ผ่านมาหรือว่าผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะ มีอะไรสอบถามได้ค่ะ อยากสอบถามอะไร อยาก อยากทำ อยากสอบถามวิธีทำ อยาก อยากรู้อะไรอย่างนี้นะคะ สอบถามได้นะคะ เพราะว่า อ่า เนี่ยก็คือหนูเรียงเสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวจะเย็บ แต่ก็ไม่ได้สำเร็จมาแบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ว่าผ้าเราจะมา อ่า เป็นแบบชิ้นใหญ่เลยนะคะ ผ้าเรามีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มีสาม มีสามเหลี่ยม มีหกเหลี่ยม มีแบบว่าสารพัดนะคะ คำว่าเศษผ้าเนาะ เราก็ดูศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เราศึกษาไปเรื่อยๆ จากเราไม่เป็น เราไม่เป็น เราไม่เป็น เราไม่เก่ง เราก็กลายเป็นคนเก่ง แล้วก็กลาย กลายเป็นคนเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญอย่างนี้นะคะ เนาะ กลายเป็นคนทำได้ ทำเป็น เราก็กลายเป็นคนเก่งนะคะ สำหรับหนู หนู หนูสู้จริงๆนะคะ หนูทำจนแบบว่าทำแล้วก็มาบอกมาแนะนำวิธีทำได้นะคะ เพราะว่าหนู หนู หนูผ่านจุดจุดนั้นมาแล้ว หนูผ่านจุดจุดที่ว่าผ้านะ คำว่าเศษผ้าเนาะ มาหลายแบบหลายทรง มาชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลายแบบว่าโอ้เยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็เราก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนแรกครั้งแรกเลยก็คือท้อ แล้วก็เราคิดว่าเราจะทำได้ไหม เราจะทำได้แล้ว ถ้าเราทำไม่ได้ทุนเราจมนะ ถ้าเราไปต่อไม่ได้ทุนเราจมนะ แล้ว แล้วเราลงทุนไปอย่างน้อยเราก็อย่าง อย่างน้อยถ้าเราครั้งแรกรอบแรกเลยเราเห็นทุนเนี่ย เราก็ เราก็ เราก็สบายใจ เราก็ชื่นใจว่า อ๋อ เราทำต่อได้นะ ถ้าเกิดไม่มีอุปสรรคอะไรเราทำต่อได้นะ ถ้าเรามีเวลา เรามีเวลาเยอะๆ เรามีเวลาเราทำต่อได้นะ เราทำได้นะ อย่างนี้นะคะ เพราะหนูก็เริ่มจากคนที่ไม่เป็นไม่เก่ง แต่ตอนนี้ก็พอทำได้นะคะ พอทำได้ไม่ถือว่าเก่งมากมายอะไร แต่ว่าพอจะทำได้ พอจะแนะนำวิธีทำได้อย่างนี้นะคะ พอเรานี่นะคะ แบบนี้นะคะ พอเราเรียงเสร็จแล้วเรามัดไว้แบบนี้นะคะ แต่ผ้าก่อนจะออกมาได้เป็นชิ้นงานแบบนี้ เราก็ต้องไปนั่งเรียง นั่ง นั่งเรียงผ้า นั่งตัดผ้าก่อนค่ะ นั่งเรียงผ้าตัดผ้า เรียงเสร็จเราก็ต้องมามัดไว้แบบนี้ เวลาเราเย็บก็ผ้าเราก็จะแน่น เย็บง่ายค่ะ ถ้าพี่ๆอยากลองก็ลองได้นะ แบบว่าเราเย็บ เย็บแบบผ้าที่เราไม่ได้มัดอย่างนี้นะคะ ลอง ลองดูได้ค่ะ หนูก็เคยมาแล้ว เพราะว่าเย็บ ตอนแรกอะเย็บไปเรายังไม่รู้ขั้นตอนยังไม่รู้ เรา เรายัง ไม่รู้นั่นแหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ เราทำแบบว่าไม่รู้นั่นแหละ พอเรา อ๋อ เราทำไปเรื่อยๆ เราทำไปเรื่อยๆ แล้ว แล้วเรามา เรามาทำแบบนี้ดีกว่าไหม เรามามัดไว้ แต่ก่อน เด็กๆยัง ก็ยังเด็กนะเนาะ ลูกลูกสาวก็ยังเด็กอยู่ ก็เลย ลองทำก่อนนะ ลองทำแบบนี้เรามัดไว้เนาะ เรา เราทำเสร็จแล้วอย่างนี้เรามัดไว้ ไม่ ไม่ เราไม่จำเป็นจะต้องเรียงแล้วก็เรียงได้สิบยี่สิบแผ่น แล้วก็เอามาเย็บอย่างเงี้ย เรียงได้ห้าสิบแผ่น แล้วมาเย็บอย่างเงี้ย เราคิดว่าเออทำแบบนั้นไม่เอาดีกว่า แล้วก็ ลองทำแบบนี้ดีไหม เรียงได้เยอะๆ เรียงได้เยอะๆ แล้วก็เราก็มัดไว้ให้แน่นๆ แล้วเราค่อยมาเย็บ ตั้งแต่นั้นมาล่ะค่ะ เริ่มครั้งแรกเลย เรียงไว้แล้วก็มัดไว้แบบนี้นะคะ หนูเรียงไว้แล้วก็มัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาเย็บ โอ้ สนุกมากค่ะ สนุก พอเย็บแล้วเราก็ ไม่อยากให้ผ้าหมดสักทีนะจ๊ะ นี่ก็เป็นผ้าปึกนะคะ ผ้าปึก ชิ้นจะประมาณ ไม่ใหญ่มากหรอกค่ะ มันมีหลายแบบหลายทรงอีกแล้วล่ะค่ะ ผ้ามีแบบหลายแบบหลายทรง หนูก็บอกไม่ถูก แต่ว่าเป็นผ้าปึกนะคะ ค่ะ ผ้ามีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ ชิ้นไม่ใหญ่หรอกค่ะ ประมาณ สามนิ้ว ประมาณนี้แหละค่ะ มีค่ะ มีเล็กมีใหญ่ มีขนาดใหญ่เลยก็มี ใหญ่กว่าแปด ใหญ่กว่าแปดคูณแปดก็มี ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าบล็อกงานก็มีค่ะ เราก็ต้องตัดออก ที่มันเล็กๆเนี่ย เราก็ต้องหาเรียงให้มันเต็มบล็อกนะคะ มีอันนี้เขาเรียกเป็นผ้าปึกนะคะ ไว้สำหรับทำหน้าผ้า ทำหน้าผ้าวน แล้วก็ผ้าก่อนที่หนูก่อนหน้านี้ก็คือเป็นไส้ผ้าวนนะคะ เป็น เป็นไส้ผ้าวนแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วเอาไว้โรยข้างในนะคะ แบบนี้จะเป็นผ้าปึก ชิ้นไม่ใหญ่ค่ะ ไม่ใหญ่ประมาณสามนิ้วสี่นิ้ว สามนิ้ว สามนิ้ว สองนิ้วน่าจะมีหมดอะค่ะ เป็นผ้ารวมเนาะ เป็นผ้าปึกรวม เอาไว้ทำหน้าผ้าวนค่ะ ส่วนที่เกินออกไป เกินแปด เกินบล็อกเรา เราเกินงานเรา เราก็ตัดออกค่ะ ไม่พอแล้วก็เรียงใส่ ผ้าจะชิ้นไม่ใหญ่ทุกชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปนๆกันไปค่ะ เขามีตาชั่งหกสิบไว้ชั่งงานด้วยนะคะ อยากทำพี่ๆอยากทำลองศึกษา แล้วก็ดูวิธีทำนะคะ มีเยอะแยะให้ดูค่ะ ดูวิธีทำดูละเอียดก่อน ดูว่าเราทำได้ไหม เราค่อยศึกษาไป แล้วก็ค่อยๆหาไป ค่อยๆหาความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าเราทำได้ไหม เราพอทำได้ไหม หนูถือว่าหนูบอกประมาณว่าละเอียดระดับหนึ่งเลยนะ <laughs> เพราะว่า หนู หนูเคยผ่านจุดที่ว่าหนูอยาก หนูอยากทำ หนูอยากได้ หนูอยากทำทุกสิ่งทุกอย่าง หนูอยากทำ พอ พอหนูได้ลง ได้ลง ลงทุนเนาะ เรียกประมาณลงทุนนั่นแหละค่ะ เราลงทุนมาแล้วเราทุนเราจม เราก็ไม่อยากทุนจม แล้วก็ แบบทำจนแบบว่า บางทีก็เรา เรา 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 เราติดกับงานเกินไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยากทำ เราทำเยอะเราได้เยอะเนาะ ถ้าเราไม่ทำเราก็จมทุนอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องทำ ก็เลยต้องทำแบบว่าอยากได้ทุน อยากได้กำไร อยากเห็น อยากเห็นผลผลิต ก็เลยต้องทำ ทำแบบหนักมาก หยุดก็หยุดเลยอย่างนี้นะคะ เที่ยวก็เที่ยวเลย <laughs> มีเวลาก็ได้ทำ ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ทำ เพราะรู้แล้วว่าเป็นแบบไหน แล้วก็สบายๆค่ะ เราลงทุนไปเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ เราก็จมทุน เราแต่ผ้าวนต้องเป็นงานที่อดทน อดทนมากๆค่ะ เพราะ บางท่านเห็นอาจจะว่าง่ายเนาะเป็นออกมาชิ้นงานแบบนี้ง่ายกว่าจะนั่งเรียงได้แต่ละแผ่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะถ้าเป็นเจอผ้าหน้ายาก ถ้าเจอผ้ายากก็จะไม่ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ ถ้าเจอผ้าชิ้นใหญ่แบบเป็นแผ่นมาเลยวางโปะวางโปะแล้วเรามาเย็บอย่างนี้ก็จะง่ายนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดนะคะงานแต่ละอย่างเนาะ เราต้องศึกษาดูให้ดีๆจ้ะ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้ง คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ มาเป็น กำลังใจให้ทุกท่านนะคะสำหรับท่านที่ ทำงานชิ้นเดียวกันเนาะทำงานแบบเดียวกันแบบนี้นะคะหรือว่าเริ่มจะทำหรือว่ากำลังทำก็ขอให้สู้ๆนะคะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะเวลาทำงานเสร็จแล้วเราเราเรียงงานเสร็จแล้วเรามัดไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราเอาไปเย็บจะได้เย็บง่ายๆ ผ้าเราจะได้ไม่ร่วงหล่นงานชิ้นงานเราจะได้ ไม่ไม่ละเกะละกะนะคะจะเป็นงานที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นงานที่ เราเอาไปเย็บแล้วงานเราจะแน่นนะคะ